สวัสดีครับทุกคน เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ เวลาที่ฟ้ามันผ่าลงมาแล้วเนี่ย ลักษณะของสิ่งที่ถูกผ่าเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นผ่าลงดินบ้าง ผ่าลงปูนบ้าง ผ่าลงภูเขาต้นไม้อะไรแบบนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ ปี สองห้าหกเจ็ด ตรงนี้เพชรบูรณ์นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ฟ้าผ่าลงมาตรงต้นไม้นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็น ผมเกิดมาอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ยก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะครับนี่เมื่อวานเห็นจะๆเลยครับ แม่ผมกำลังปั่นจักรยานกลับมาจากเลี้ยงงัวนะครับ ปั่นจักรยานมาจากตรงนี้นะเพื่อนๆเนี่ย ปั่นมาปุ๊บแล้วผ่าเปี้ยง ผมก็คิดว่า ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่เป็นไรจริงๆนะครับ คนไม่เป็นอะไร แต่ว่าพอมาดูตอนเช้าผมขี่รถมาดู ลักษณะต้นไม้นะครับ ผ่าแยกกลางต้นเลยครับ เนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ ความแรงของฟ้าที่ผ่าลงมานะครับ ขนาดไม้สักต้นแข็งๆนะเพื่อนๆยังแยกได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวคนเนี่ยจะโอ้โหผมบอกได้เลย ไม่รู้จะหาคำอะไรมาบรรยายได้ เนี่ยผ่าลงมานะครับเนี่ยโหน่ากลัวมากครับกรมอุตุเขาก็ประกาศเตือนเลยครับว่าระวังฝนฟ้ากระโชกแรงนะเพื่อนๆช่วงนี้ สิบหกถึงยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนี่ตรงนี้เพชรบูรณ์นี่โอ้โหผมคิดว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับนี่ผมคิดว่าจะมีแร่ธาตุอะไรแบบนี้นะ มาดูไม่มีครับ แต่ความรุนแรงของฟ้านะครับเนี่ยโอ้โหมันผ่าลงมาเนี่ยเพื่อนๆ สุดยอด ก็ฝากเตือนเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองอะไรก็รีบหาที่กำบังนะครับ รีบกลับบ้านด่วนเป็นดีที่สุด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ